ลุยกันต่อครับกับอักษรล่า แสน
The Alphabet Thailand ครับ
และรอบนี้นะฮะคำละสองคะแนน
อะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะว่าตอนนี้เสมอกันอยู่ที่สองต่อสองคะแนนนะครับ
ผมจะให้ผู้หญิงเล่นก่อนได้ไหม
เชิญฮะ
เชิญเลยดีกว่าฮะกอไก่หวานใจ
สวัสดีคุณหวานใจครับเหลือสองหมวดให้เลือกครับเชิญครับ
อืมทิ้งมันไปค่ะ
เลือกแล้วนะครับทิ้งมันไป ถ้าพร้อมแล้วผมขอคำปริศนาครับ อักษรมาครับ
โอ้
กดแล้วตอบว่า
ผู้ชายห่วยๆค่ะ
ขออนุญาตตอบใหม่และหันไปหาคุณอาร์ตครับตอบว่า
ผู้ชายห่วยๆค่ะ คำคำตอบคำตอบค่ะคำตอบ
คำตอบแล้วฮะลักษณะเหมือนคำด่ามากๆเลยนะครับ ผู้ชายห่วยๆเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ ผมถามคุณหวานใจดีกว่าว่าถ้าเกิดเจอผู้ชายโกหกเมียคุณทิ้งไหมฮะ
ทิ้งค่ะ
ทิ้งนะครับ ผู้ชายปลิ้นปล้นผู้ชายปลิ้นปล้นคุณทิ้งไหมครับ
ตัดก่อนค่อยทิ้งได้ไหมคะ
ตัดก่อนค่อยทิ้งนะครับ ผู้ชายเลี้ยงเด็กนักศึกษาทิ้งไหมครับ
อ๋อทิ้งค่ะ
ทิ้งนะครับ
ทิ้งค่ะ
คุณเจมส์ฮะ ผู้หญิงก็ยืนยันแล้วว่าเขาทิ้งนะครับ ใช่ ที่เตรียมไว้คือเขาต้องเล่นผม
อ๋อ
แต่ผมนึกเสียบก่อนเล่นก่อนเลยโดนก่อน อย่าเพิ่งโกรธนะครับ
ครับ
ทีมคุณเองนะทีมกอไก่นะครับคุณหวานใจตอนนี้คุณเหลือเวลาอีกสี่สิบวินาทีกับอีกสองคำนะครับ
ค่ะ โอเคค่ะ
พร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วผมขอคำปริศนาคำต่อไปครับ อักษรมาครับ ยังอยู่ในหมวดทิ้งมันไป จะหมดแล้วนะครับกดไหมครับกดไหมกดไหม
หวานใจ
อ๋อ
เพลินเหรอลูก
<laughs> โอเคโอเค
ตอบว่า
ตอบว่า
อาหารหมดอายุค่ะ
อาหารหมดอายุนะฮะแน่นอนเก็บไว้ก็
เสียกินไม่ได้
ทิ้งไม่ได้ก็ต้อง
ก็เลยต้อง
ทิ้งมันไป
ทิ้งมันไป
นะครับ อาหารหมดอายุเป็นคำตอบที่
ถูกต้อง แต่อยากถามซาตินนิดนึงว่าถ้าเกิดซาตินครับเจออาหารแช่แข็งที่มันหมดอายุอยู่ในตู้เย็นในบ้านเราเราจะทิ้งมันไปหรือเราจะเก็บมาอุ่นใหม่ครับ
เก็บไว้ก่อนสิครับ
เก็บไว้กินอีกเหรอฮะ
ก็หิวอ่ะ
นี่ต้องบอกน้องๆก่อนนะว่าเวลาเราดูออยงออยวันหมดอายุเนี่ยให้ความสำคัญกับมันด้วยนะฮะไม่งั้นเนี่ยกินเข้าไปเนี่ยอาจจะท้องเสียได้
ครับ
นะยิ่งเป็นพวกนมน้ำผลไม้ต่างๆนี่มีความสำคัญมาก
ถูกต้อง
นะครับหมดหมดอายุแล้วห้ามกินนะครับ
ครับผมครับ
ครับผม
อ่ะมาคำสุดท้ายครับของคุณหวานใจนะฮะเหลือเวลาอีกยี่สิบสองวินาทีพร้อมนะครับ ถ้าพร้อมแล้วผมขอคำปริศนาครับ อักษรมาครับ
ให้เวลาหมดไปเลย ให้ตัวอักษรขึ้นเยอะที่สุด หมดทิ้งมันไปนะครับ
ทิ้งมันไป ยังอยู่ในบทนี้นะครับ
เอาละหวานใจต้องตอบแล้วครับ
โอเค
ตอบเลยครับ
ตอบว่า
ขยะในมือท่านลงถังเถอะครับ
มั่นใจไหม
มั่นใจค่ะ
อืม
อ่ะลองดูครับว่าถูกหรือเปล่านะฮะขยะในมือท่านลงถังเถอะครับเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ ขยะในมือท่านลงถังเถอะครับนี่เป็นประโยครณรงค์โครงการทิ้งขยะ
ครับ
นะฮะก็ติดอยู่ในหัวของเรา
ใช
ชัด่เจนเลยนะครับ
ติดอยู่ในหัวไม่พอคุณผู้ชมครับทำกันด้วยนะครับประเทศชาติของเราจะได้น่าอยู่มากขึ้น
ต้อนรับคุณอา
ครับ แม่อาร์มขาวมากนี่ขาวหรือป่วยครับ
ผมไม่ป่วยครับไม่ป่วยครับ
เขาไม่ต้องพูดดังก็ได้พูดค่อยๆก็ได้ก็ได้ยินใช่ไหมฮะคุณอาร์ม
ใช่
ครับครับครับเหลือหมวดเดียวนะ
เป็นคนสุภาพ
สุภาพครับ
สุภาพครับ
เหลือหมวดเดียวนะครับพร้อมนะครับ
พร้อมครับ
หมวดอะไรครับ
ออกมาเต้นครับ
ไปนะครับ
ไปเลยครับ
ไปนะครับ
ไป
ไปสักทีนะครับ รออะไรครับ
ไปกับอาร์มครับออกมาเต้น เอาละ คำแรกก็ได้ก่อนนะครับอาร์มพร้อมนะครับผมขอคำปริศนาครับ
หูสั้นมาก
อักษรมาครับ
โอ้โห
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
ติ๊กชิโร่ครับ
อาร์มครับ
ครับผม
ในชีวิตอาร์มเคยตื่นเต้นกับผมไหมครับ
ชีวิตชีวิตผมตื่นเต้นตลอดครับ
ตื่นเต้นตลอดนะครับ
แต่ผมเก็บมันไว้
โอเค ตื่นเต้นแต่ไม่แสดงออกออกมาเต้นหาความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงหน่อย
พี่ติ๊กชิโร่นี่เป็น ศิลปิน แล้วก็มีเพลงดังที่ออกมาเพลงหนึ่ง
ครับ
ครับ
จะร้องว่าออกมาเต้นเออออกมา ประมาณนี้ ประมาณนี้ครับ
คุณอาร์ตครับ
ครับ
เวลาผมเจอคนสุภาพผมไปไม่ถูกครับ
ลองถามเขาดูก็ได้ครับว่าจะนุ่มไปไหนครับ
ครับ ตอบมาแล้วนะครับว่าในหมวดออกมาเต้นตอบว่าติ๊กจิโร่เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
เจม
คุณใช้เวลาน้อยมากครับ
เจม มือเย็นเจี๊ยบเลย
ครับ ขอจับหน่อยครับ อู้คนหรือดักคูล่าครับ โอ้คุณเก่งมากคุณใช้เวลากับข้อแรกไปแค่สองวิ
ใช่ฮะ
ถือว่าเป็นคนแรกในรายการที่ใช้เวลาน้อยที่สุดในการกดตอบ เอาละตอนนี้เหลือเวลา สี่สิบสาม วินาทีเหลือเวลาเยอะมากพร้อมนะครับคำต่อไป
<laughs> คุณเวลาเขาถามเนี่ยคุณตอบเขาได้นะเออเออคุย
ครับ
ครับ
กับเขาได้ครับ
ครับ
เอาผมตั้งใจเล่นไงผมตั้งใจเล่น
เดี๋ยวนะ อันนี้คือเกมโชว์หรือว่ารายการผีจังหวะอาร์มหันมาแล้วแบบ
ครับ เขาตั้งใจเขาบอกมาแล้วเขาจะมาล่าเงินแสนเขาตั้งใจกับเกมมาก
รอ ผมต้องไปช้าๆเหมือนเขาไหม
ไม่ต้องช้าคุณปกติของคุณได้
เอาแล้วครับ คำต่อไปผมขอคำปริศนาครับ อักษรมาครับ
ยังอยู่ในหมวดออกมาเต้นนะฮะระวังคำขึ้นครบด้วย
อาร์มสติดีมากเลยนะครับ เอาละฮะคำนี้ไม่คุ้นนะครับ โหนิ่งมาก กดแล้ว ตอบครับ
จริงๆผมก็ยังไม่แน่ใจนะ
แต่คุณต้องตอบแล้วครับ
เดี๋ยวเวลาหมดเร็วๆตอบก่อน
ตอบว่าโค้งสาวรำวงครับ
โค้งสาว
รำวง
รำวง ออกมาเต้นกับโค้งสาวรำวงที่ตอบมาไม่แน่ใจมีความเกี่ยวข้องยังไงครับ
อันนี้ผมไม่รู้เลยผมไม่มีความรู้เรื่อง รำวงเลยครับ
อ๋อเหรอ
ครับ
ถือว่าตอบมาแล้วนะฮะตอบว่าโค้งสาวรำวง
ครับผม
เป็นคำตอบที่
เอางี้ เดี๋ยวคุณอาร์มจะไม่รู้ว่าโค้งสาวรำวงที่ถูกต้องเป็นยังไง
ครับ
อยากเห็นไหมฮะ
อยากเห็นครับ
อยากเห็นนะครับมิวสิกมาครับ
ครับผม
เอาผัวไปเทินเอาผัวไปเทินเอาผัวไปเทินสิเอาผัวไปเทิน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 สิเอาผัวไปเทิน ทั้งเตี้ยทั้งน้อย รอบ่ขาว สูงบ่ย
เดี๋ยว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 ผมเอาเด็กผมเก็บก่อนผมเอาเด็ก เฮีย เฮีย ถ้าเฮียไม่พอใจเด็กร้านผมไม่เฮียก็อย่าทำอย่างนี้สิ
เฮียไม่ได้ไม่พอใจ แต่เฮียไม่ไหวแล้ว
มุมมามจังเลยนะคะ
อะไรนะลูก
มุมมามจังเลยนะคะ
โอ้ยก็เป็นคนมูมามอยู่แล้วแหละ พี่จะบอกเลยว่าเนี่ยยังน้อย เมื่อคืนมูมามกว่านี้อีก ธรรมดาคุณอาร์ตนี่
ยังยัง
อยากอะไร
ยังไม่มาช่วยกูอีกยัง
มันเป็นต้องบอกคุณผู้ชมอย่างหนึ่งว่ามันเป็นวิธีอย่างหนึ่งในสมัยก่อนเลยของคนต่างจังหวัดทุกวันนี้ก็ยังมีกันอยู่นะคือก็จะมีเป็นสถานที่อย่างเที่ยวอย่างเงี้ยแหละแล้วก็แบบว่าไปซื้อตั๋วแล้วก็ไปโค้งเต้นรำกับสาวที่บอกว่ามาเป็นนักเต้นรำวงในวงนั้น
ครับผม
นะครับหมดรอบก็ต้องต่อกันไปเรื่อยๆนะฮะ
หมดรอบเลยฮะ
ล่า มันมีที่มันเป็นรอบรอบเพลง
อ๋อก็คือหนึ่งเพลง
ครับ
จบไปเดี๋ยวก็ว่ากันไปอะไรอย่างนี้นะฮะ
ครับ เอาละครับเหลือเวลา ยี่สิบแปด วินาทีนะครับปล่อยเวลาหมดไปได้เลยนะฮะถ้าทำได้เท่ากับคุณเก็บคะแนนเต็มนะฮะ
ครับผม ครับ
พร้อมนะครับผมขอคำปริศนาครับ ยาวนะครับแต่เวลาเยอะอักษรมาครับ
ปล่อยเวลาให้หมดได้นะครับแต่อย่าให้ตัวอักษรขึ้นครบนะครับคุณอาร์ม
หมวดออกมาเต้นนะครับ
หมวดออกมาเต้นฮะ
อามครับ
กดแล้วครับตอบว่า
ตอบว่าแอโรบิกหน้าห้างตอนเย็นครับ
เคยเคยเห็นไหมฮะหรือว่าเคยได้ไปเต้นไหมครับ
ไม่เคยไปเต้นแต่เคยเห็นอาม่า กงอะไรเต้น
เขาเต้นยังไงครับเขาเต้นยังไงครับ
เยอะ เต้น ผมเต้นไม่เป็น
เอาที่คุณเห็นเห็นยังไงเขาทำไง
อย่างเงี้ยฮะ
นี่น่าจะเป็นการออก acting ที่เยอะที่สุดแล้วนะสำหรับเขานะ
ครับ
เยอะสุดละ
แอโรบิกหน้าห้างตอนเย็นนะครับเป็นคำตอบที่
เยี่ยมมาก
ยอดยอด
ชัดเจนแอโรบิกหน้าห้างตอนเย็นก็ทุกคนก็เห็นกันอยู่แล้วออกมาเต้นกันนะฮะก็ตรงกับหัวหมวดของเราเลย
ครับ